แหวบกลับมาอยู่กันต่อนะฮะกับ Ozonening Fresh และช่วงนี้เราจะมาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเหล่าบรรดา AF กัน
ใช่เพราะบ้านนี้ก็เหลือแค่เราสองคนแล้วค่ะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเป็นการอัปเดตข่าวๆกว้างมากรู้สึกเหงามากเวลาไม่มีอ่ะ
ใช่ครับ ใช่พูดตรงๆนะฮะบ้านกว้า งกว้างนะครับ ไม่มีแขกรับเชิญ
<laughs> ใช่
แขกรับเชิญหายไปปุ๊บอยู่กันสองคนเสร็จปุ๊บโอ้โหแทบจะอยากจะเชิญเพื่อนมาเตะฟุตบอลบ้านกว้างกว้างนะฮะ
เหงาเหงา เอาบ้านใหม่ก็ต้องแบบว่าดูดีขึ้นเป็นธรรมดาใหญ่ขึ้น
อ้าวถ้าอย่างนั้นข่าวแรกสำหรับการอัปเดตนะครับก็ต้อนรับบ้านใหม่นะฮะคอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตของหนุ่มต้น
ค่ะ ค่ะ โอ้ว้าว
เรียกว่ามีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองครั้งแรกที่เพิ่งผ่านไปนะครับ
ค่ะ
กรุงศรี present One Night with วันธงชัย
ใช่แล้วเพิ่งเกิดไปเนี่ย
หนึ่งคืนหนึ่งค่ำคืนกับ หนึ่งธงชัย
One night only จริงๆนะสำหรับกับต้นเนี่ย
เพราะว่ามีรอบเดียว
มีรอบเดียว
รอบเดียวแล้วมีแขกรับเชิญเต็มไปหมดเลยนะครับเพียบมาก
เยอะแยะมากมายค่ะเพราะว่าครั้งนี้นี่เราส่งพิธีกรภาคสนามเราก็จะอยู่ในบ้านแอร์เย็นๆอย่างนี้แต่ว่าเราก็ส่งพิธีกรภาคสนามไปซึ่งเขาสวยน้อยกว่าบรูน่าจะเป็นปองกับแคทนั่นเองให้เขาตามไปสัมภาษณ์ไปให้ทำงานหนัก
สบาย พอมันเหมือนกับแบบใช้แรงงาน
ใช
ของเราเป็นแนวแบบอยู่บ้านใช้สมองสบายอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าไปชมภาพข่าวกันเลยดีกว่านะครับ
่ สบายไงสบาย ไปดูดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอแล้วเออ
ตอนนี้เราอยู่กันในรายการ Ozonening Fresh นะคะวันนี้เรามาบุกถึงกองคอนเสิร์ต
ถูกต้อง อืม
คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก
ของ
ของ
วันธงชัย
ชื่อเต็มของเขาชื่อ One Night with วันธงชัย
แต่ว่าเราไปหาคนคุยด้วยดีกว่าไป
ใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างที่มาร่วมเป็น guest ของต้น
ก็ผมว่าก็เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้วที่ต้นเขาจะได้มีโอกาส มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มๆแบบจริงๆจังๆเป็นของตัวเองสักทีนะครับ ก็ดีใจด้วยดีใจด้วย
ขอบคุณตีมากขอบคุณตีมากเดี๋ยวเราจะไปบุก
ขอบคุณครับ ไปเจอกัน
ครับ
เจอกันสวัสดีค่ะ
ถามความรู้สึกนิดนึงมาเป็น
เสียง
guest ให้กับคอนเสิร์ตเดี่ยวของต้น
มันเป็นคอนเสิร์ตที่เต็มรูปแบบจริงๆ สนุกจริงๆมากครับ
ต่อไปเราไปถามเหล่าบรรดาหญิงสาวกันบ้างดีกว่า
ได้แต่พี่หญิงคุยโทรศัพท์อยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรนะเราคุยกันเองรอพี่หญิง ดูสิจะกดดันเขามากแค่ไหนนะ
เราแค่กดดันเบาๆแล้วเขาก็ยังไม่วางด้วยนะ
ถามความรู้สึกนิดนึงกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของต้นพี่เป็นไงบ้าง
น้องต้นเป็นคนที่เก่งมาก มีความสามารถสุดยอด แล้วก็แฟนคลับรัก
อืม
แล้วพวกเราก็รักนั้นเนี่ย การที่จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวต้นเนี่ย ไม่แปลก เพราะเขาควรจะมีอยู่แล้ว
อืม
นะ
ควรจะมี
เออ
เราปล่อยให้พี่อิงเขาไปคุยโทรศัพท์ต่อก่อนดีกว่า
ขอบ
เดี๋ยวเราไปถามคนต่อไปดีกว่าแต่ ถามความรู้สึกนิดนึงกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของวันธงชัยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไง
เอารู้สึกยินดีครับที่ได้เป็นเขาเรียกว่า มาเป็นแขกรับเชิญนะครับ ดีใจนะครับที่เขาคิดถึงเราตลอด อยากให้เรามาเล่นอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตต้นครั้งนี้ที่จะขึ้นแสดงแล้วเนี่ย
ตอนก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่มีความสามารถใน AF ของเรานะคะเขาวันนี้เขาไม่ได้มาร้องอย่างเดียวเขาก็แบบมาเล่นละคร เอ้ยไม่ใช่ละครแล้วเล่นดนตรี เล่นดนตรีเล่นหลายอย่างเลยทีเดียว เต้นด้วยใช่สุดพลังเดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ
มีอีกหนึ่งหนุ่มที่คนนี้ขาดไม่ได้จริงๆ แคทรู้สึกอยากสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวมากกับผู้ชายคนนี้
สวัสดีครับ
นี่ค่ะรายการ Ozonening Fresh
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนุ่มเมนเฮลของเรา อยากถามความรู้สึกกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของต้นวันธงชัย
ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้รวม AF4 ด้วยนานๆทีเราจะได้มารวมกันบนเวทีแบบว่าเกือบครบเนาะเกือบครบแล้วขาดมิวสิก ครับผมก็วันนี้ก็สนุกสนานกันดีครับมาทีไรก็ซ้อมน้อยเมาเยอะ
จริงนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกค่ะพี่ป๊อตนิดนึงกับความรู้สึกที่ได้มาเป็น guest ในคอนเสิร์ตของต้นนะคะ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมเล่นคอนเสิร์ตกับต้อน แล้วก็ได้มาอยู่ท่ามกลางน้องๆ AF นะครับ เพราะว่าผมก็ ลองสมัครไปหลายรุ่น แต่ก็ไม่ได้รับเพราะว่าอายุเกิน
ยังไงก็ขอบคุณพี่ป๊อตมากเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับ สวัสดีครับ
แปลกใจเหลือเกิน จากคนที่เดิน ผ่าน
My love for you, papi. Never find a love like me.
วันนี้ขอเสียงดังๆให้กับตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีครับ เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเสิร์ต One Night with ธงชัยนะครับ วันนี้ผมมีความสุขมากๆเลยครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับผมที่ให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตของผมครั้งนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากขอบคุณธนาคารกรุงศรีขอบคุณบริษัททรูแฟนเชียนะครับขอบคุณเพื่อนๆ AF4 ทุกคนขอบคุณพี่ป๊อตขอบคุณวันฮิโซนะฮะและที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่มาชมมากวันนี้ทุกคนสุดยอดมากจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราก็เล่นคอนเสิร์ตกันจบเรียบร้อยแล้วกับคอนเสิร์ต One Night with วันธงชัยเย้ ทีนี้เราจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆบ้างหลังจากที่เราเล่นคอนเสิร์ตจบแล้วว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างพี่นัทก่อนเลยเพราะเขาบอกว่าพี่นัทเนี่ยโดนเผาจนเกรียม
เมื่อกี้โดนเผาไปเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรบ้าง แต่รู้ว่ารุนแรงรุนแรง ไว้เราจะไปเอาคืนในคอนเสิร์ต AF4 แน่นอนครับ
แล้วลูกบอกเหรอคะ
ก็สนุกสนานดีค่ะ ทุกคนก็เต็มที่เนาะ
เต็มที่ครับสนุกดีครับผม
ค่ะก็สนุกประทับใจเห็นคนมาเชียร์ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็โดยเฉพาะต้อนเนี่ยเยอะแยะแล้วรู้สึกว่าโหนี่คอนเสิร์ตครั้งแรกของต้อนเลยนะเดียวครั้งแรกรู้สึกดีประทับใจแทน
ครับก็ขอบคุณมากที่ให้พวกเรามาเป็น guest นะครับวันดูดีโซยังไง ถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหน้านะฮะขอมาอีกฮะ
ดีใจมากที่ได้มาแล้วก็ยินดีกับน้องต้อนด้วยจากใจพี่ๆทุกคน
ดีใจมากนะที่วันนี้มีโอกาสมาคอนเสิร์ตต้อนนะครับแล้วก็ได้รวม AF4 ด้วย
ก็หวังว่าทุกคนที่มาดูนี่จะได้ความรู้สึกดีๆกลับไปเพราะว่าต้นเขาจัดเต็มแน่นอน
ใช่ ยังไงเราก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ที่มาร่วมในคอนเสิร์ตของต้นครั้งนี้ค่ะ เย้
แหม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 ดูภาพแล้วแบบโอ้ยวันธงชัยของเราถึงกับเสียน้ำตา
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีนี่คือคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยเคยได้ยินมาก่อนนี่ ศึกวันธงชัยอะไรที่แบบ
ไม่อันนั้นมันมวยไม่เกี่ยว
นี่คนเขาจะงงไงก็แบบเฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นวันธงชัย
ต้อ F4
ใช่แล้วก็มี ศิลปินรับเชิญมากมายครับธงชัยแม็กอินไตธงชัยประสงค์สันติธงชัยใจดี
เอาสาระดิ เดี๋ยว
แล้วก็มีพี่ป๊อต พี่ป๊อตธนชัยอุดชินป๊อตมอร์ด็อกนะครับแล้วก็มีวันทูทรีโซนะครับแล้วก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆ AF4
ไปกันหมด
ข่าวที่สอง
เป็นเบื้องหลังการถ่าย MV ของพระแพงนั่นเอง
เมื่อกี้พูดคุยกับเรานะครับ
ชื่อเพลงว่านิสัยไม่ดี
ในที่บอกว่าไอ้ปลาเข้าของทำลายเข้าของเผาเผลออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีภาพเบื้องหลังมาให้ดู
ใช่แล้วเพราะว่าน้องอาจจะพูดไม่รู้เรื่อง อาจจะพูดไม่เข้าใจ
ใช่ เราจะได้เห็นภาพที่ตากล้องเนี่ย ถ่ายแล้วก็ลุยไฟเข้าไป
อันนั้นอยากเห็นมากพี่โจ
เดี๋ยวไปดูดีกว่า
ไปดู
เป็นตัวฉันหรือจะให้เป็นเหมือนใคร สวัสดีค่ะพวกเราอะไรพี่กับแพงนะคะอยู่ที่โปโลคลับค่ะตั้งแต่7 โมงเช้านะคะพวกเราก็อยู่ที่นี่ตลอดเลยถ่าย MV นิสัยไม่ดีค่ะ
ใช่นิสัยไม่ดีมาซ้อมพี่
หนูไม่ได้ซ้อม
เหรอ
เชิญพี่สาวมาเล่นด้วยเป็นไงบ้างคะพี่
ก็สนุกดีอะค่ะก็ไม่เคยเจอนะคะที่มีรวมแบบว่าสาวแปลกๆในมิวสิกวิดีโออันเดียวกันหลายคน
แปลกๆเลยนะ
แปลกป่ะ
สำหรับเพลงนิสัยไม่ดีนะคะแพงก็มีส่วนร่วมก็มีแต่งเนื้อทำนองแล้วก็ คอย ให้พี่ชายนะคะแบนนิวซันเซ็ตมือกีตาร์มาเป็น produce ให้ซึ่งพี่เขาก็เจ๋งมากๆทำเพลงนี้ออกมาได้ดีเลยทีเดียวก็อยากจะฝากทุกคนให้ติดตามผลงานมาแพงที่ www.truemusic.com นะคะโหลดเพลงถูกกฎหมายที่นี่ได้เลยฝากด้วยแล้วกันนะคะ
อื
อะไรจะขนาดนั้น
ผมต้องยาวนิดนึง เพราะว่า
ทำไมล่ะ
เราแบบมัน MV ไง
อ๋อ
MV เบื้องหลัง MV ไม่ได้มีอะไรกันมาบ่อยๆ แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ไปตะลุยกอง MV เพลงนิสัยไม่ดีของพระแพงนะครับ
อืม
ใครที่ชื่นชอบเนี่ยยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลด
ค่ะ
หรือว่า
ดาวน์โหลด ถ้าคุณดาวน์โหลดอย่างถูกกฎหมาย คุณเป็นผู้ที่ถูกกฎหมายอย่าลืมนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นข้อความที่เราอยากจะย้ำเตือนอีกที ถ้าดาวน์โหลดถูกกฎหมายคุณจะเป็นคนที่ถูกกฎหมาย www.truemusic.com นะฮะ
ค่ะ